รู้สึกว่ามันจะเยี่ยวลำบากฉี่ไม่พุ่งฉี่ไม่ไกลสวัสดีครับผมเอาแท็กซี่ครับนักแสดงเก่าของวงเพชรพิณทองนะครับตอนนี้สุขภาพก็รู้สึกว่า จะเข้าที่นะครับคือผมช่วงอายุเริ่มเข้าประมาณสักห้าสิบกว่า ห้าสิบสามหรือห้าสิบสี่นี่แหละย่างเข้าจะมีปัญหาคือ รู้สึกว่ามันจะเยี่ยวลำบากฉี่ไม่พุ่งฉี่ไม่ไกลทีนี้พอมันฉี่ลำบากก็เลยไปให้หมอเขาตรวจอืมไปตรวจคลินิกใกล้บ้านนี่แหละเขาบอกว่าเป็นต่อมลูกหมากแต่ถ้าเขาบอกว่ามันถ้าเป็นเป็นมากๆแล้วมันจะได้ผ่าตัดเอออันนี้ผมก็ กลัวมากนะครับไอ้เรื่องผ่าตัดนี่กลัวมากเลย นะครับ มันลำบากนะครับมันทรมาน เออทรมานมากๆเยี่ยวฉี่ลำบากตอนกลางคืนเนี่ย มันต้องลุกฉี่วันละเออกลางคืนเนี่ยสี่ห้าครั้งอ่ะและฉี่แต่ละทีเยี่ยวแต่ละทีโบมันลำบาก มันเยี่ยวใช้เวลานาน ทีนี้นึกว่าเสร็จอ่ะ เดินกลับไปรถ เออจะไปขึ้นรถอีก มันก็ปวดอีกอ่ะก็ต้องกลับมาเยี่ยวใหม่มาฉี่ใหม่พอมันหยดออกมามันก็โดนกางเกงเรา นะครับ เป็นแบบไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจครับ บางครั้งเดินผ่านคนเนี่ย เขามองเหลียวหลังเนี่ยอย่านึกนะ ว่าเขามองตัวเองเท่ บางทีอาจจะมีกลิ่น กลิ่นเนี่ยกลิ่นฉี่เรานี่แหละเยี่ยวเรานี่ฉี่เรานี่แหละ มันเป็นรถกางเกง เออทีละนิดทีละนิด แล้วมันเกิดมีกลิ่น อันนี้ สำรวจตัวเองบ้างนะผู้ชาย เพราะผมเจอมาแล้ว นะครับเจอมากับตัวเองขนาดไปอเมริกาอยากไปเที่ยวเขาก็ มันไม่ได้อะ น้องชายมันก็ มันไม่ตื่นหรอก มันมันเกี่ยวพันกันนะ ถ้าต่อมลูกหมากโตเยี่ยวไม่ออกเนี่ย ไอ้น้องชายเราก็นอนไม่ตื่นอ่ะ นอนหลับทับสิทธิ์อยู่นั่นแหละ เออมันจะตายก่อนเราให้ได้อ่ะมันเกิดพร้อมกันน่ะ ก็เลยมาเจอ ฮีโร่ ฮีโร่นะครับสองคำนี่แหละ เออมารับประทานดู เออทาน กล่องแรก สี่เม็ด รู้สึกว่า เยี่ยวฉี่สบาย นะครับหลังที่หลังจากที่เราเยี่ยวฉี่ลำบาก แต่น้ำเยี่ยวเราจะมีสีเหลืองสีอะไร ตอนนี้มากินฮีโร่กล่องแรก รู้สึกว่าจะฉี่ง่าย อ่าฉี่สบายแล้วก็ ก็เริ่มจะพุ่งไปนิดๆอ่ะ หลังจากที่มันลำบากมันออกยาก อ่าหมดไปกล่องหนึ่งนี้ แล้วน้ำปัสสาวะเราก็ใสขาวสะอาด ฉี่พุ่งเริ่มพุ่ง ทีนี้กินมารับประทานมากล่องที่สอง กล่องที่สาม สบายใจเลยทีนี้ เออเวลาไปฉี่ไปเยี่ยว กลางคืนก็ไม่ได้ ไม่ได้ตื่นหลายครั้ง เหมือนสมัยก่อน นะครับ ไม่ทำคนรอบข้างก็รำคาญ ดีใจครับ ฮีโร่